สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant อาร์ โอ วี ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel นะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะครับผมรวบรวมทุกอย่างนะครับของฟังก์ชันในเกมนี้ทั้งหมดนะครับที่จะหาเพชรได้เว้ยซึ่งเพชรวันนี้ที่เราจะมาหานะผมคือเพชรสีฟ้าที่เราชอบเอามาสุ่มกาชานั่นแหละนะครับผมและเกมนี้ผมพูดตามตรงนะครับระบบนี่เยอะจริงๆในการแจกเพชรฟ้านะและขอพูดอีกอย่างหนึ่งละกันนะครับผมเกี่ยวกับ dungeon เนี่ยถ้าผมพูดมันไม่ได้ตรงกับที่แปลมาในเซิร์ฟไทยเนี่ยผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะเพราะว่าผมจะอ้างอิงกับในการที่ผมเข้าใจในเซิร์ฟจีนละกันนะครับผมมันจะได้มีฟังก์ชันที่อาจจะยังไม่ได้ปลดล็อกของเซิร์ฟไทยด้วยจะได้เหมารวมในทีเดียวละกันนะครับผมจะได้ดองรอในอนาคตแล้วก็ได้รู้ก่อนใครละกันเนาะเริ่มที่อย่างแรกเลยละกันนะฮะสำหรับในการที่ลง dungeon แบบทีมครับนี่เลยนะครับถามว่าได้เพชรได้ยังไงนะฮะก็คือการชนะครั้งแรกครับผมไม่ว่าจะเป็นดันใหม่ที่ปลดล็อกมานะครับผมเราจะได้รับเพชรในการชนะครั้งแรกเสมอนะอย่างต่อไปนะผมคือ พี วี พี ครับซึ่งมันจะมีหลาย พี วี พี มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี พี แบบว่า หนึ่งหนึ่งนะครับที่เราเล่นคนเดียวนะครับหรือว่า พี วี พี แบบ สามสามเนี่ยผมก็ได้รับเพชรนะและอย่างสุดท้ายคือ พี วี พี แบบ สิบ สิบ นะครับผมอ่าตรงนี้ด้วยนะครับผมได้รับเพชรทั้งการที่เรานะครับผมได้รับ ranking รวมถึงนะครับผม Battle Pass ด้วยครับซึ่งวิธีการรับ Battle Pass เนี่ยผมกดเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับผมตรงนี้นะมันก็จะพาเราไปรับ Battle Pass ของรางวัล Arena เองนะฮะก็จะมีเพชรในนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้เราได้รับของนะฮะนี่คือแจกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะผมเลยแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไต่ rank ไปให้สูงๆละกันเพื่อได้รับของตรงนี้ให้หมดละกันนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นของที่ดีมากๆเลยและอย่างต่อไปนะผมคือกิจกรรมรายวันเนี่ยผมคือการสะสมลูกแก้วนะซึ่งถ้าเราสะสมครบเนี่ยมันก็จะมีเวลา cooldown ใช่ไหมแล้วพอรวบรวมเสร็จเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้รับเพชรฟ้าด้วยนั่นเองนะฮะและอย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะมาสู่ในการระบบตีกระดูกละกันนะครับซึ่งระบบตีกระดูกเนี่ยมันจะเป็นระบบอีกแบบหนึ่งนะที่กำลังจะมาในอนาคตแหละนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าเราตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop เพชรด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะนี่เลยนะฮะแต่อีกไม่นานหรอกเราก็เข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมแล้วก็ตามมาติดๆคือในการที่ลงหอคอยครับหอคอยตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีวิธีได้รับเพชรอยู่คือการกดตรงนี้นะครับผมเป็นการ เอ เอฟ เค นะครับผมรายวันนะก็สามารถรับได้ทุกวันนะครับผมก็จะได้รับเพชรด้วยนะครับแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มเล็กๆน้อยๆให้กับเราด้วยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแนะนำว่าควรไต่ไปไกลๆนะครับเพื่อได้รับของที่โหดมากขึ้นเนาะอย่างต่อไปนะผมคือการประลองยุทธครับผมนี่เลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะผมฟังก์ชันที่สามนะกดเข้าไปเลยครับซึ่งตรงนี้นะครับผมเราสามารถไปตีไอ้พวกนี้นะฮะเพื่อได้รับของมาแล้วก็กุญแจมานะครับเพื่อกุญแจเนี่ยสามารถเอามาสุ่มของรางวัลได้นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับเพชรฟ้าอยู่เหมือนกันนะฮะเออตรงนี้ก็คือแนะนำนะครับว่าควรตีอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่ามันนอกจากได้เพชรฟ้าเนี่ยมันได้ทรัพยากรต่างๆมากมายเยอะมากๆนะอย่างต่อไปนะคือการบูชาเทพนะครับผมถ้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยเพื่อนๆน่าจะสงสัยนะครับผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยสามารถหาได้จากไหนนะตรงนี้สามารถหาได้จากตาม map ทั่วไปเลยนะครับวิธีการได้รับแบบง่ายดายมากขึ้นเนี่ยเราต้องกดปุ่มนี้นะครับผมนี่ในการนี้นะผมในการหานะนี่ครับผมคือถ้ามันมีของสมบัตินะครับผมหรือว่ามีไอตาเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆนะฮะมันก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยสามารถปลดเลเวลไปได้เยอะๆนะครับผมสำหรับบูชาเทพนะเราจะได้รับเกี่ยวกับเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทรัพยากรต่างๆมากมายนะและพอเราทำอะไรไปหมดแล้วเนี่ยในแผนที่นี้นะครับผมสิ่งที่เราจะได้ต่อมาผมคือผลกำไรคือมุมขวาล่างตรงนี้นะฮะนี่เลยตรงนี้ผมก็จะมีโอกาสได้รับเพชรเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมห้าสิบเพชรนะอย่างต่อไปนะผมคือ Battle Pass นะครับผมของเกมนี้นะครับผมนี่เลยมันจะมีเลเวลให้เราทำเหมือนกับทุกเกมอื่นนะครับผมพอเราทำภารกิจเสร็จเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเพชรตรงนี้ด้วยนั่นเองนะฮะและผมบอกเลยว่าของ Battle Pass เนี่ยแม่งแจกโคตรดีอ่ะ <laughs> ผมเลยแนะนำนะครับผมอย่าลืมมากดรับตรงนี้นะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับผมของดีเยอะมากและอย่างต่อไปนะครับผมคือ quest สมุดเลื่อนขั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันตันอยู่ที่ สิบสาม นะเออสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีเพชรให้เราหมดเลยนะครับแนะนำว่าควรทำนะเพราะว่ามันนอกจากได้เพชรเนี่ยมันได้ทรัพยากรอย่างอื่นเยอะมากๆนะฮะเอออันนี้ก็เหมือนจะเป็นภารกิจเติบโตในระดับหนึ่งเลยละกันนะครับอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมของทางเกมนะครับที่มันจะมีลูกเล่นมาให้เราเล่นอยู่เรื่อยๆในผมภารกิจอะไรให้เราทำอยู่เรื่อยๆสะสมแต้มนะครับผมเพื่อได้รับของอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็รอติดตามนะฮะสำหรับกิจกรรมเกมนี้นะครับคือบอกได้เลยว่าแจกเยอะมากๆนะผมภารกิจก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเล่นจนตาเปียกตาแฉะแน่นอนนะฮะอย่างต่อไปผมก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเราแล้วนะครับผมคืออั่งเปานะฮะซึ่งอั่งเปานะครับผมเราต้องมีสำนักอยู่ก่อนนะครับผมถึงตรงนี้เราจะสามารถรับได้นะซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บหอมรอมริบจากสองเพชรสามเพชรสี่เพชรเนี่ยคือเก็บรวมๆรายวันหรือว่ารายสัปดาห์รายเดือนนะฮะตรงนี้คือได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเออนี่คือผมแนะนำนะครับว่าควรแบบมีกิลด์ที่ active อยู่ตลอดเวลานะเพื่อเราจะได้รับสำหรับเพชรตรงนี้ตลอดนะอย่างต่อไปนะครับผมเราก็จะมาสู่ในระบบพลังภายในกันแล้วนะครับผมมันจะมีภารกิจให้เราทำอยู่เล็กๆน้อยๆครับผมเพื่อได้รับแต้มตรงนี้นะแต่เผื่อทุกคนไม่รู้นะผมมันได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็แจกประมาณห้าเพชรนะครับมันก็ไม่ได้หวือหวามากมายนะจากที่ได้รับตรงนี้เนาะโอเคครับรวมถึงก็จะมีสมุดภาพด้วยสมุดภาพตัวนี้เนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการที่เราไปเจอสัตว์วิญญาณนะฮะหรือแบบไปการที่ได้การ์ดใบใหม่มาของเกมนี้นะครับผม และก็เป็นการตกปลานะครับเราจะได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมเออนี่คือสำคัญมากๆเลยนะครับเผื่อคนไม่รู้นะและไม่ได้ตกปลาเลยนะครับผมแนะนำว่าไปตกปลาครับนอกจากได้รับเพชรเนี่ยเราสามารถเอาปลาพวกนี้ไปแลกของรางวัลต่างๆได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับการ์ดใบใหม่ๆนะครับผมเราก็สามารถได้รับเพชรตรงนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่เราจะได้รับเพชรนะครับคือระบบนี้เลยครับผมอ่าอยู่ไหนวะอันนี้ใช่ปะเออน่าจะนี้โอเคครับผมอันนี้คือการที่เราเนี่ยผมอัพเลเวลเกาะของเรานะครับผมยิ่งเราอัพเลเวลเกาะของเราเนี่ยผมเราก็จะมีโอกาสได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับตรงนี้นะของรางวัลนะครับผมจะตามนี้เลยละกันนะครับผมระยะทางเนี่ยมันก็จะมีเพชรให้นะครับผมแล้วก็จะมีของจิปาถะให้ด้วยนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าได้เพชรเยอะนะครับผมซึ่งวิธีการอัพเลเวลเนี่ยผมก็ทำการสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆในเกมนี้นะครับผมในเกาะนี้นะเออโอเคอย่างต่อไปเนี่ยผมคือภารกิจนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมขอเรียกเป็นภารกิจเติบโตได้ไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รับเพชรทุกๆครั้งที่เราทำภารกิจสำเร็จนะฮะและมันอยู่กับเราตลอดไปเลยนะครับผมอันนี้น่าจะขอเรียกเป็นภารกิจเติบโตแล้วกันนะครับน่าจะได้อยู่แหละเนาะตรงนี้ผมก็สามารถกดเข้ามารับเพชรได้นะครับโดยรวมก็น่าจะหลายพันอยู่ซึ่งมันแจกแบบดูน้อยๆนะสองเพชรห้าเพชรสามเพชรเนี่ยแต่รวมดีๆนะครับแม่งโคตรเยอะนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าพวกเกมนี้มันอาจจะไม่ได้แจกหนักขนาดนั้นนะฮะแต่มันแจกถี่ครับอย่างต่อไปนะผมคือดู skill วงแหวนครับซึ่ง skill วงแหวนดูยังไงนะผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงที่รูปกดเยี่ยมนะฮะแล้วกดเข้าไปซึ่งครั้งแรกเนี่ยที่เรามาเนี่ยผมเราจะได้รับเพชรด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะเออมันจะมีโอกาสได้รับเพชรตรงนี้อยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ประมาณห้าสิบเพชรยี่สิบห้าเพชรเนี่ยแหละไม่เกินนี้นะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันถ้าผิดขอโทษด้วยแล้วก็มีอีกอย่างนะผมที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนะฮะเดี๋ยวขอแทรกหน่อยละกันนะผมก็คือนี่เลยนะครับสำหรับการฟาร์มวงแหวนนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีปีที่สิ้นสุดของมันอยู่นะครับซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะได้รับเพชรไปนั่นเองนะฮะก็แนะนำนะครับผมตรงนี้นะฮะอย่าลืมมากดรับนะครับผมก็หลายๆตัวละครเนี่ยรวมๆก็น่าจะประมาณเกือบครึ่งพันได้เลยนะอย่างต่อไปเนี่ยผมคือการขุดสมบัติครับผมขุดสมบัติเนี่ยก็ได้เพชรนะครับผมทั้งใบทองนะครับผมแล้วก็ใบฟ้าเลยนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดสมบัติเนี่ยสามารถหาได้จากการเปิดกล่องทั่วไปเลยนะครับผมซึ่งการเปิดกล่องตัวนี้ก็มีโอกาสได้รับเพชรฟ้าอยู่เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะอ่าอะไรทำนองนั้นนะครับผมสำหรับตรงนี้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมเกี่ยวกับในการที่พูดถึงในการหาเพชรทั้งหมดของเกมนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะเกินหลายวิธี สิบห้า วิธีได้นะครับน่าจะเกินด้วยซ้ำนะน่าจะเกือบ ยี่สิบ เลยนะครับผมสำหรับวิธีการหาเพชรของเกมนี้นะฮะอย่างที่บอกไปก่อนต้นคลิปเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แจกเพชรเยอะขนาดนั้นนะแต่มันแจกถี่แล้วก็ถ้ารวมๆเนี่ยน่าจะหลายพันเพชรพอสมควรนะครับผมเออโอเคผมสคริปต์วันนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับการที่มาแนะนำผู้เล่นมือใหม่ในการหาเพชรต่างๆเพื่อรองรอตัวละครตัวใหม่นะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.